ตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด วีคแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่เจ็ดโอ้
โอ้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
เห่อมาก
เห่อ
เวลาไปอัลตราซาวน์เนาะก็จะบอกว่าอะไร
ครับ ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
เคลมไว้ก่อน
มีคางแล้วอะไรเงี้ยแล้วดูขายาวด้วยพ่อแน่อะไรเงี้ย
เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่าง เคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะมีจะมีความสุขมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือ happy มากอืม
ใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับลดอัตราการบ่นไปได้เกินครึ่งเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขาเขาเขาเฉลยครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เวลาผ่านไปไวจริงๆค่ะ เพราะอีกเพียงแค่ สาม เดือนกว่าเท่านั้น เราก็จะได้เห็นโฉมหน้าทายาทคนแรกของนักแสดงหนุ่มมาวินทวีผล กับผู้จัดละครชื่อดังตู่ปิยวดีกันแล้ว งานนี้ทำเอาว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของเราตื่นเต้นกันยกใหญ่ เดี๋ยวเราไปพูดคุยอัปเดตความรู้สึกของทั้งคู่กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าวางแผนเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกคนใหม่ของครอบครัวเอาไว้ยังไงบ้าง
คือไตรมาสสุดท้ายก่อนคลอดแล้วใช่ไหมคะ
Yes ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
โอ้ เห่อมาก
เห่อโอ้ยเหรอนี่นี่นี่เห่อแล้วเหรอ
ยังไงบ้างอา อาการมันเป็นยังไงครับพี่ตู่
อาการเป็นยังไง
เหมือนเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้
จริงเหรอครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่จริง
อาการก็คือไปดูเวลาไปอัลตราซาวน์เนาะก็จะบอกว่าอะไร
ๆครับ ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
เคลมไว้ก่อน
มีคางแล้วอะไรเงี้ยแล้วดูขายาวด้วยพ่อแน่อะไรเงี้ย
เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่าง
เหมือนพ่อหมดเลยตอนนี้
คุณพ่อเคลมหมดเลยตอนนี้เคลมหมด
เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลยประกันชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้
เคลมทุกอย่าง ขายาวเหมือนพ่ออะไรทุกอย่างเหมือนพ่อหมด
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่แม่ตั้งท้องนะ
อ๋อโอเคโอ้ยรักแม่ที่สุดครับรักแม่ที่สุด
ดูแลกัน
แต่จริงๆเราอยากให้เหมือนใครคะมามาให้เหมือนใครมากกว่ากันหรือยังไงก็ได้คุณพ่อคุณแม่เอาไปคนละ
ผมยังไง
คนละครึ่งแล้วกัน
คนละผมได้หมดครับเหมือนเขาก็ได้เพราะว่าสวยครับ
เอา
เพราะว่าเขาสวยลูกผมก็ได้หน้าตาดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าคุณพ่อก็รออยู่คุณพ่อก็รออยู่
ครับแบบนั้นอุ๊ยเขินเลย ผมรอประโยคนี้อยู่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็
<laughs> ครับ
ยี่สิบเจ็ด วีคแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่เจ็ด พอเข้าเดือนที่เจ็ดเราเราก็ต้องเริ่มเริ่มนับลูกดิ้นแล้วว่าเออลูกดิ้นวันหนึ่งกี่ครั้งแบบ
ใช่ ครับ
น้อยไปไหมมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยนับเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆครับก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกเลย
มีอาการแพ้ท้องหนักไหมครับหรือว่า
ไม่มีอาการแพ้เลยแม้แต่วันเดียว
โอ้จริงเหรอ
ไม่มี เขา
ไม่แพ้เลยแต่ว่าแค่กินเยอะมาก
ผมว่าถ้าเรียกแพ้ท้องก็คือที่แปลกคือเขากินทุกอย่างที่เขาไม่เคยกิน
ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
อย่างเช่นเอาอย่างเช่นแบบอ่ามุดอย่างอย่างเช่น
โรตี
พวกอะไรอะ ปลาทูเงี้ยอย่างหัวปลาทูเขาไม่เคยกิน ผมให้เขากินเขาก็ยอมกินคือเขากินทุกอย่างที่แบบ
เออ หรือปกติไม่กินผักชีเลยก็กินแล้วก็
อ่ะเขาก็กิน อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าอะไรมันก็อร่อยไปหมดทุกอย่าง
เวลาเวลาไปถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะแล้วต้องมีร้านขนมหวานอ่ะเขาชอบบอกผมว่าเธอห้ามด้วยนะฉันกินได้คำเดียวเดี๋ยวหมอดุฉันฉันจะไม่กินแล้วร้านนี้ไม่กินแล้วแต่พอหยิบถ้วยขนมมายืนจ้องอย่างเงี้ยจ้องแบบ
เออ
ก็จะไม่ให้กินก็ยังไงอยู่
เออ
ก็ยังไม่ได้ผมต้องซดซดให้หมดถ้วยเลย
เออ
เราเขาต้องกินให้หมดไปเลยเราจะได้ไม่กิน
ไม่ไม่เหลือให้เขา ใช่
แล้วในเรื่องของอารมณ์นะครับคุณแม่แบบหงุดหงิดหรือแบบ
ไม่เลยครับไม่เลยโชคดีมากอารมณ์ดีมากครับผมเลยสบายไปด้วยรอด
ไม่เลยไม่เลย อารมณ์ดีคือเคยเคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะมีจะมีความสุขมาก
สวิง
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือ happy มากอย่างอย่างปกติเป็นคนทำงานเยอะ แล้วบางทีเราก็จะเครียดกับงาน แต่พอแบบเหมือนพอเรามีลูก เนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ เออปล่อยมันไปบ้างแล้วมันก็ชีวิตมันก็คือ happy มากอะค่ะอืม
ใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับ ลดอัตราการบ่นไปได้เกินครึ่งเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แสดงว่าแสดงว่าการบ่นหายไปเลยใช่ไหมคะ
ล้อเล่น โอ้เขาไม่เลยเขาอารมณ์ดีแล้วแบบแล้วเขากลายเป็นบางทีแบบผมอาจจะทำอะไรแบบผิดพลาดบ้างเขาแบบเขาดุปุ๊บเขาหายเลย
อารมณ์ดีอะ
ซึ่งเราก็เป็นแบบเหมือนหมาหงออะพอดุมาก็จะแบบยังไงยังไงไม่มองพอมองปุ๊บเขายิ้มให้อุ้ยอุ้ยงงเกิดอะไรขึ้น
หรือมันเป็นทางออกสำหรับการแก้ภรรยาบ่น
อะไรอย่างเงี้ย งั้น ท้องไปเรื่อยๆเลยไหม ออกลูกไปเยอะๆทำทีมบาสทีมบอลไปเลย
ไม่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือเจ็ดเดือนแล้วแล้วก็อีกประมาณสักสองเดือนเนาะก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วจังเลยแบบอยู่อีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะเพราะว่า
ครับ ฮะใช่ใช่
happy
พอเห็นเอ๊ะพอต้องใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะโอ้
อ่า
มีโอกาสไหมคะมีโอกาสไหม
โอ้ย ผมก็เดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนดีกว่าครับว่าเขาออกมาแล้วอ่ะ
เออ ว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็มือใหม่ด้วยก็ยังไม่สามารถจะเคลมได้แต่คิดว่าถ้าทุกอย่าง happy ก็อยากมีอีกคนหนึ่งครับให้เขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าก่อนก่อนก่อนหน้าหน้านี้เราไปญี่ปุ่นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้อีกยาวพอเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยจะเริ่มเดินทางไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นเราก็เดินวันละหมื่นเก้าอยู่นะแบบเริ่มไม่เหนื่อยแต่พอจะเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยมันมันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเหมือนมีหัวใจสองดวงอยู่ในเรา
ผมว่าตอนอยู่ญี่ปุ่น อ๋อ
คุณแม่ก็จะหัวใจเต้นเร็วขึ้นเราก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ตู่มีความเป็นแม่สูงด้วยไหมครับว่าแบบว่าปรับให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบอารมณ์
มากครับ โอ้ยต้องเห็นเขาเวลาเขายืนอยู่หน้าตู้ร้านอาหารอ่ะแล้วเขายืนมองเขาลูบท้องไปด้วยอ่ะเธอจะทำอะไรอุ้ยลืมตัว
บางทีก็เผลอแบบโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยท้องใหญ่เลยหมุนหมุนหมุน เออ
แต่เราทำได้เพื่อลูกเลยใช่ไหมคะหมายความว่าแบบคุณหมอห้ามเรื่องน้ำหนักต้องควบคุมอะไรอย่างเงี้ยคุณตู่ก็แบบ
ทำไม่ค่อยได้หรอกครับน้ำหนัก <laughs> เรื่องหนักเยอะทำไม่ค่อยได้ครับ
เคยไปหาคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะคือขึ้นมาสองกิโลในช่วงช่วงเดือนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมออุ้ยมันเยอะไปนะอะไรเงี้ยก็บอกได้คุณหมอเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมา จะลดลงมาจะแบบลดลงมาให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับไปหาหมอขึ้นมาอีกสามโล
ขึ้นไปสามโล
แถมมาอีกหนึ่ง
แต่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 ยังดีคือของเขามันออกที่ท้องเยอะครับ
ใช่แต่คุณหมอบอกว่าด้วยน้ำหนักของลูกอะค่ะก็ค่อนข้างโตเกินเกินของเราอะเกินเกณฑ์
ตัวเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ก็เหมือนแบบที่กินมันลง
มาลงลูกเลยอย่างในเดือนเดือนที่เท่าไหร่นะเดือนที่ห้าเดือนที่หกมันมันก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมอะฮะ
ลงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืมเบบีต้องสี่ร้อยห้าสิบ
ของของเรามันมาหกร้อยกรัมแล้วคือตัวโตกว่าแล้วอย่างล่าสุดไปมาหมอก็อู้อีกแล้วเหรอคือ
อู้แบบเบบีตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โตไวมากอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ดีใจอะครับ
ทราบเพศหรือยัง
เพศยังฮะ
เพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขาเขาเขาเฉลยครับ
เฉลย
เฉลย
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
นะ แต่เมื่อกี้เหมือนหลุดสวยอยากให้สวยเหมือนแม่มานะ
อ๋อไม่เพราะว่าแม่สวยครับถ้าลูกถ้าแม่สวยลูกมาหน้าตาดีแน่นอน
ไม่
ทำไมไม่มองว่าทำไมไม่มองว่าของเล่นที่ผมเตรียมไว้ลูกชายล้วนๆอ่ะ ผมหาเรื่องถอยมาตลอดเลยทุกวันเนี่ย ใจผมว่าอยากได้ทั้งคู่เลยครับทั้งชายทั้งหญิงใครได้หมดเลยเพราะว่าเอาจริงไอเรามันผู้ชายเนาะก็อยากจะมันๆอยากจะแบบเพราะของที่เตรียมไว้มังกรมังกรอ่ะก็เต็มไปหมดแล้วอ่ะแล้วเมียก็รู้ตอนนี้เอามาออกสื่อแล้วว่ามีตัวนี้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้ตอนนี้ ตอนที่ของมาอะไรเงี้ยฮะ
ห้องห้องเฮิ่งนี้เตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่างพร้อมเลยไหม
แบบนั้น
เดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะจะย้ายบ้านเดือนหน้า
ครับ
เราจะย้ายบ้านแล้วก็จะเริ่มเตรียมห้อง
ใช่ใช่ก็ต้องเตรียมสเปซไว้ให้เขาวิ่งเล่นแล้วเงี้ยฮะ
ต้องเริ่มเนี่ยแหละสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้ว
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงใช่
อ๋อหาแล้วหาไปแล้ว
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงครับ
ต้องหาแล้วเพราะว่าน่าน่าจะคลอดประมาณพฤษภาค่ะก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้วแล้วพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่าบ้านใหม่ที่เราสร้างก็เสร็จพอดีครับ
เสร็จพอดี
ก็ไปอยู่บ้านใหม่เลย
เหมือนต้อนรับน้องเลยบ้านใหม่
ทุกอย่างมันเลยช่างเป๊ะขนาดนี้ครับ happy มากเป๊ะ
เป๊ะมาก
แล้วแล้วอย่างเลิกคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูต้องดูเช็ควัน
มาก ดู
ดู
เวลา
ครับดูฮะแล้วก็
ฤกษ์ค่ะนัดนัดพระอาจารย์ไว้ต้นเดือนหน้า
ใช่ พระอาจารย์ที่เราที่เรานับถือครับ
ที่จะดูฤกษ์
ก็เป็นพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่ให้วัน
ดูฤกษ์แต่งงาน
ดูฤกษ์แต่งงานให้ซึ่งเป็นวันที่ดีมากวันที่เราวันที่เราแต่งงานวันวัน
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบธันวา
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
เมื่อกี้หน้าถอดสีไปนิดนึงนะ
อยู่ๆจะวูบเลยเมื่อกี้ จะวูบขาไมค์เลยเดี๋ยวก่อน
หน้าชัดมาก
แล้วใจเต้นแรงเสียวแวบเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่วันพระจันทร์เขาเขาเขาให้เลิกมาล่วงหน้าเป็นปีครับแล้วเป็นวันที่อากาศที่เมืองไทยมันแล้ว outdoor แล้วเป็นอากาศเย็นมากแล้วมาต่อมารัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เพราะโควิดเลย
ใช่เราแต่ง
เลย
<coughs> เราแต่งยี่สิบ
ครับ
<coughs> ยี่สิบธันวา
โอ้ยกลัว ใจหายอยู่
แล้วพอยี่สิบเอ็ดก็คือล็อกดาวน์เลยก็คืองานสุดท้ายของปีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยพอด
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่คำถามเมื่อกี้ทำทุกคนช็อกไปด้วยนะคือลุ้นไงไม่ให้
ี
เห็นไหมผมคนจริงผมคนจริง
พลาด
ออกอาการเห็นเห็นเสียวคือเสียวเลยครับ
คือเราต้องดูพี่เลี้ยงอะค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราจะต้องสัมภาษณ์เขาเลือกเลือกเข้ามา
ก็จริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันเนอะว่าเราต้องสัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าต้องอ่าต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเรา
ครับ อ่า
แล้วก็แล้วก็อาจจะต้องเขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมากอย่างเช่นพฤพฤติกรรมดูความสะอาดดูบุคลิกเนาะ
เราต้องเราดูดวูงด้วยนะว่าตรงกับเรา
ด ต้อง
ให้เข้ากันได้ด้วย
ดูดวงด้วยเข้ามาได้ด้วย
ต้องได้ต้องได้อาจคิดว่าได้สักสามคนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงนิดนึง
ใช่ครับ
แรงมาก
อยากจะใช้สักกี่คนคะพี่เลี้ยงเนี่ยต้องมาวัดดูดวงกันเนี่ยค่ะ
ก็เราเลือกตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณสิบกว่าคนแต่ว่าจะเลือกน่าจะเลือกมาสักสามคนแล้วอาจ
ครับ
เลือกมาสามคนแล้วไปดูดวง
จะต้องดู
ต้องต้องปีอะไรพี่ดูดวงนี้คือต้องปีอะไรเขา
ต้องดูจริตที่ต้องก่อน
ไหนต้องปีอะไรเนี่ย
เออดูดูโง่เฮงใบหน้าดูทุกอย่างที่มันได้ดูจังหวะก่อนเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เพราะพี่เลี้ยง พอพี่เลี้ยงก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นบางคนเขาก็จะเลี้ยงอย่างเดียวไม่บางคนเขาบอกไม่ไม่ไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ทำอย่างอื่น
แต่เราอยากได้แบบ full ไอ้นี่เลยใช่ไหมคะ full option เลยใช่ไหมี
ถ้าฟูลได้เลยก็ด ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาด้วยเนาะ
เออ
มันแรงมัน
เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะ
แพงมากใช่ไหมคะ
ราคาก็ โอ้โหก็ก็ก็แรงแรงอยู่
<laughs> เนาะก็แรงไม่หรอกก็นั่นแหละให้ดูแลลูกเราเต็มที่
แต่เราก็อยากได้คนที่ เออเราจะคัดเลือกคนที่แบบมีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลด้วยเพราะเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะบางทีเราเราไม่รู้อาการใดๆอะไรเงี้ยก็อยากจะได้คนที่แบบสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้หรือว่ามีศูนย์ที่เขาสามารถโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาลูกมีอาการอะไรเขาสามารถโทรหาเข้าศูนย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเลือกแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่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 
ก่อนที่จะได้เห็นชมหน้าเอาเป็นว่าเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะว่าทายาทคนแรกของหนุ่มมาวินและสาวตู่จะเป็นเจ้าหญิงหรือว่าเจ้าชายตัวน้อยกันแน่บอกเลยว่าคนนอกอย่างแอดตื่นเต้นแทนจริงๆ